สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็ค่ำแล้วดึกแล้วนะคะ สองทุ่มกว่าแล้วนะคะ โซดาลีโอ ลีโอโซดาเอ้ย อิ่มข้าวแล้ว อิ่มข้าวแล้วนะคะลีโออ่ะลีโอเอ้ย ลีโอ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็วๆลีโอ น้องลีโอเอ้ย อ้าวไม่ไม่หันอีกไม่หันอีก ไม่หันอีกไม่หันอีก ลีโอนะคะติดสาวนะคะติดสาว วันนี้ไปนาก็กลับมานะคะป้าออนก็ไม่เห็นน้องลีโอทั้งวันเลย น้องโซดาก็อยู่กับป้าออนนะคะทั้งวัน โซดาน้องโซดา อ่ะสวัสดีค่ะ
มาเว้าลง ได้ยิน
สวัสดีคุณ เอฟ ซี หน่อยแล้วว้าย ดูย่าพาทำอะไรเนาะ
ต้มไม้
เฮ็ดหยังย่า
ต้มไม้
บ่
ต้มไม้ทอกเทียบ อืม
โอ้ยต้มใหม่ว่าซั่น
กันมอด ต้มให้มันสุก
ต้มมันสุกติ
มอด อืม
มันก็แฮ่งสิบ่มักซะบ่มอดก็ได้
บ่
เบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาแต่เคยรู้เคยเห็น
เฮ็ดไปหมดนั่นล่ะ
ย่าก็เฮ็ดไปเนาะ
ไม้อ่อนกับมันนี่ต้มให้มันสุก
อืม
ให้น้องมาฟังด้วยนะ แม่ก็บอกว่าโอ้ ไอ้ตัวตัวมันไม่ได้เข้ามาตัวพ่อตัวแม่ไม่ได้เข้ามา มันยังส่งลูกมันมา เพื่อเอาใจ ตากับยาย สายตาเนี่ยไม่ได้ดูหลานเลย สายตาไม่ได้ดูหลานเลย
ป้าแตนเลาเว้าหยัง
พ่อเป็นแม่เนี่ยทุกวันนี้ควรจะคิดยังไง
อืม สิได้นอนอยู่มื้อนี้
หาก็นอนแล้วเนาะ
บ่
กุ้มใจมันปวดแล้วก็ปาไว้
บ่
อันนี้ต้มตะเวนคนเดียวนี่มัน
ต้มต้ม ต้มแช่ไว้นี่เลยบ่
มันบ่มีไฟ เอาลงใหม่
โอ้
เอาน้ำมาใส่อีกมันน้ำแห้ง
บัดนี้เจ้าก็มาจักบ่บัดนี้
เออตากไว้จากยามใดมันก็บ่เป็นหยัง ต้มสุกอะไม้อ่อน
เฮาแต่เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่าก็เฮ็ดไป
ต้มไข่เฮ็ดกับข้าว
ความรู้สึกไปให้ป้าได้รู้สึก
ต้มน้ำหวานมันออก
แต่นั้นไม่ใช่มันน่ะมันกวนกันเองนั่นแหละ
อ่า มอดจั่งบ่กิน
มาต้องกิน
พวกที่เขาทะเลาะกันนั่นแหละ
โอ้
พวกเขาไม่ถูกกันนั่นแหละ
สูตรย่าภาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
พวกที่เขาให้
เอาไปเฮ็ดเป็นอย่างอย่างโลดได้เดะ
น้องผลไม้เข้ามาบ้าน
เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ
ดูมันอันก็ได้
ตากับยาย
อ่า
ต้มจะเป็น
ป้าก็นั่งตรงนั้นแหละ
อ่า
นั่งกวาดทุกวัน
มันบ่ได้ดังไฟใส่
อ่า
บอกว่าป้าไม่ได้เข้าไป
มันลงไปตั้งสุก
อืม
ต้มสุกแล้วเป็น
ก็ไม่แน่นะ
พาลงอีก
อย่าลืมตอบคำถามล่ะ ว่า สิ่งที่เหยียบย่ำพี่สาวกับพี่เขยทุกวันเนี้ย อย่า
ดูมันคือเขาไร่น้ำ
เพราะ
อยู่ไส
เขาที่ทำให้หลานสาว
น้องฟางมาส่ง
หรือว่า
บ่
ปกป้องตัวเอง ด้วยวิธีการแบบนี้
เอาไม้อิหยังล่ะเขี่ยเขี่ยน่ะแม่คือดำ
ไม่ยังเมื่อคืน
เป็นความ
บ่
เรียกว่าอะไรความคิด เคราะห์ของเรานะวิเคราะห์ตามความรู้สึก
เอาน้ำมาถอกใส่บัดพุ่มไฟให้มันปน
อา
ก็คงไม่มีอะไรมาก
ป้าบัดนี้
อา
วิเคราะห์เฉยๆ
ป้าแตนเลาเว้า
ข้อที่ต้องวิเคราะห์เยอะแยะนะ
ป้าแตนเลาเว้าเรื่อง
แล้วคงเดินมาเรื่อยๆนะ
จะเข้าเนี่ย
เรื่องญาติพี่น้องเลาหั้นล่ะ
อืม
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปนาจำปาดงก่อน
แต่ว่า เปิดอีหยังมาถ่ายอันนี้เอา
ก็รู้สึกว่า
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝาก สินค้าตัวเอง
นี่นะคะ
ค่ะ ที พี Skin Official
ต้ม ต้มไม้
สินค้า
ต้มน้ำหวานมันออกว่าซั่นย่าพาว่า มอดจั่งบ่กินว่าซั่น
อืม
ต้มแต่วันพู้นว่าซั่นหั้นบ่ได้คุมไฟใส่ว่าซั่น
มันแล้วต้มซะมันหนึ่งเอาเอง
อืม เกิบก็บ่ใส่น้อย่าเอ้ย โอ้ คือว่าล่ะเกิบย่าก็อยู่นำป้าอรพู้น อืม มีเกิบคู่เดียวญาดกันไปญาดกันมาอยู่
อืม
อืม โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
หลังพื้นใจ
ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
โคตรลวงลวง
ยังไงก็อย่าลืมนะคะ
ดูสูตรย่าพาเอาไว้นะคะ
สร้างแรงบันดาลใจมีประโยชน์มีสาระ
ต้มไม้เอาน้ำหวานออก
ติ๊กเสร็จแล้ว
กันมอด
กดส่งไปนะคะ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วก็เข้า